สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับนาว ทิสานาฏที่กำลังมีผลงานละครเรื่องแม่เบี้ยที่กำลังออกอากาศทางช่องเจ็ดอยู่ณขณะนี้ โดยละครเรื่องนี้ได้รับกระแสตอบรับและเสียงชื่นชมมากมาย ทั้งเรื่อง ซี จี บทละคร คอสตูม ฉากเลิฟซีน และที่ขาดไม่ได้คือความสวยของนางเอกของเรื่องอย่างนาวนั่นเอง ด้วยผลงานและความสามารถที่ผ่านมาของเธอ ถือว่านาวเป็นนางเอกตัวท็อปของช่องเจ็ดไปแล้ว และถ้าไม่นับรวมอ้ำพัชราภา ถือว่าเธอเป็นนางเอกเบอร์หนึ่งของช่องในขณะนี้ก็ว่าได้และในวันนี้เราจะมาเปิดประวัติและผลงานละครที่ผ่านมาของเธอกัน ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ นาวมีชื่อจริงว่าทิสานาฏ ศรศึก เกิดเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ปัจจุบันเธออายุ ยี่สิบแปด ปี เป็นชาวกรุงเทพมหานคร มีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร จบปริญญาตรีจากวิทยาลัยนาฏศิลป์กรุงเทพ ความสามารถพิเศษคือรำนาฏศิลป์ไทย เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการถ่ายแบบและแสดงมิวสิกวิดีโอหลายเพลง เช่นเพลงเสียงลมหายใจของปราโมทย์ วิเลปนะ เพลงเบอร์สองของสันภิรมย์ภักดี เริ่มเป็นที่รู้จักจากการแสดงภาพยนตร์เรื่องเลิฟจุลินทรีย์รักมันใหญ่มากใน part เรื่องรักไม่ใช่เรื่องล้อเล่น คู่กับอเล็กเลนเดล ก่อนที่จะเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงช่องเจ็ดในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และมีผลงานละครเรื่องแรกคือเรื่องหอบรักมาห่มป่า โดยเล่นเป็นคู่รองคู่กับออฟชนะพล เราไปดูผลงานละครที่เธอเคยเล่นไว้ดีกว่า ว่ามีเรื่องอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ
ทุกครั้งที่ฉันแอบมองเธอ ก็เหมือนว่าฉันได้เจอกับนางฟ้า
ขอบใจนะงาม รักษาตัวดีๆนะ บอกแล้วไง ฉันไม่ได้อยากช่วยเธอ ฉันอยากแก้แค้นต่างหาก
อืม ถึงแล้วว่าลายมือของเนื้อทองกับของทันตะวันเนี่ยจะคล้ายกันมาก แต่ครูก็จำได้ ไม่อย่างนั้นจะเป็นครูของเธอสองคนได้ยังไงกัน
หนูขอโทษค่ะ จะลงโทษหนูยังไงก็ได้
กินฝีมือมันมากใช่ไหมคะคุณแม่ นี่ค่ะ เอาเลยค่ะ กินเลยค่ะ เปียเปียหยุดนะ เปียเปียหยุดนะ นางน็อตอยากตายใช่ไหม คุณวนีเขาเป็นแม่ของเปียนะเปียทำอย่างนี้ได้ยังไงฮะเปียทำอย่างนี้ได้ยังไง
อ่ะคุณอ้อแสดงได้สมบทบาทมากเลยครับขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงเจ้าบทบาทด้วยครับ
หันมา กูบอกว่าหันมา
ยกสร้อย
คุณ กรุณาปล่อยฉันค่ะ ไม่ปล่อย นี่คุณจะทำอะไรคะ
ขำอะไร
เกิดมาไม่เคยได้ยินนี่คะ คนเป็นเถ้าแก่ให้ตัวเอง
คุณทำแบบนี้ทำไมครับ
สะใจดี เพราะว่าคุณจะไม่ได้สิ่งที่คุณต้องการ
จับลงคอเลิกเหล้าไส้เค็ม
เดี๋ยวก่อนนะยังฉันตัวไม่เสร็จ ไม่ต้องมาเป็นห่วงฉันหรอก ฉันเกือบตายเป็นผีอยู่กลางแม่น้ำก็เพราะนาย นายยังเห็นฉันตายมากไม่ใช่หรอ แล้วนายมาช่วยฉันทำไมอะ เอาชีวิตฉันชดใช้ให้น้องสาวนายไปเลยสิ
หนูขอโทษ หนูรักเขา
นอกจากนี้เธอยังมีละครเรื่องใหม่ที่ fitting ไปแล้ว แต่ยังไม่ได้ถ่ายทำเนื่องจากสถานการณ์โควิด คือเรื่องสร้อยนาคี เป็นละครฟอร์มยักษ์ที่เล่นร่วมกับบิววรพลและการ์ตูนณัชชา ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับประวัติและผลงานละครของนาวทิสานาฏติดตามผลงานละครของเธอได้ในตอนนี้กับละครเรื่องแม่เบี้ย ทุกวันจันทร์อังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีออกอากาศทางช่อง เจ็ด เอช ดี และปลอดดาราคนดังคนต่อไปจะเป็นใคร อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ